สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ เริ่มต้นช่วงเช้าวันนี้นะคะ กันที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยศิลปินแห่งชาติ นักดนตรีไทย ลูกทุ่งร่วมสมัยกว่า หนึ่งพัน คน ร่วมพิธีไหว้ครู at Suphanburi Thailand ครั้งใหญ่ในมหกรรม วัฒนธรรมแห่งชาติ ดนตรี สารศิลป์ สองถิ่นวัฒนธรรมเพื่อสืบสานมรดกภูมิปัญญา พร้อมต่อยอดให้สุพรรณบุรี เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของโลกค่ะ นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม เป็นประธานพิธีไหว้ครู พร้อมผู้บริหาร ศิลปินแห่งชาติ ดนตรีไทย ดนตรีลูกทุ่ง และร่วมสมัย พร้อมด้วยศิลปินพื้นบ้าน นักเรียนนักศึกษา และเยาวชนในจังหวัดภาคกลาง ภาคตะวันออกเครือข่ายวัฒนธรรมร่วมพิธีอย่างเนืองแน่น ประกอบพิธีไหว้ครูโดยครูปี๊บ คงลายทอง ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงละครแห่งชาติภาคตะวันตก จังหวัดสุพรรณบุรี นายโกวิท ผกามาศ อธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้กล่าวว่างานไหว้ครูดนตรี at Suphanburi Thailand เป็นส่วนหนึ่งของงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกิดขึ้นจากการบูรณาการความร่วมมือ ระหว่างกรมส่งเสริมวัฒนธรรม หน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม และเครือข่ายทางวัฒนธรรม ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและเผยแพร่ วิธีไหว้ครูซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้เป็นที่รับรู้อย่างกว้างขวาง สำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พิธีนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เป็นการรวมใจของชาวศิลปินจาก ห้า สายทานประกอบด้วย ดนตรีไทย เพลงพื้นบ้าน เพลงลูกทุ่ง เพลงเพื่อชีวิตและเพลงร่วมสมัย พิธีไหว้ครูดนตรีในครั้งนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมของจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อเข้ารับการพิจารณาเข้าสู่เครือข่าย เมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกอีกด้วย นายโกวิทได้กล่าวเพิ่มเติมว่าช่วงพิธีไหว้ครูโดยครูปี๊บคงลายทอง ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่มีฝีมือในการเป่าปีเป่าขลุ่ยอย่างมีชั้นเชิงและได้รับการมอบอ่านโองการประกอบพิธีไหว้ครู จนเป็นที่ยอมรับของชาวศิลปินด้านดนตรีไทย นอกจากนี้ในช่วงเย็นมีกิจกรรมสุพรรณบุรี City of Music เริ่มด้วยขบวนแห่สุพรรณบุรี Music Festival กิจกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ตลาดวัฒนธรรม สานสัมพันธ์เครือข่าย อาทิ ตลาดวัฒนธรรมของดีในภาคกลาง ภาคตะวันออก กิจกรรมสาธิตการละเล่นพื้นบ้าน ยังได้รับความรู้จากนิทรรศการ และการสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพลิดเพลินกับการแสดงทางวัฒนธรรม โดยศิลปินแห่งชาติ ศิลปินพื้นบ้าน และศิลปินนักร้องลูกทุ่ง ชมและเลือกซื้อสินค้าทางวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์ชุมชนไทย ซี ซี พอต ยี่สิบห้า จังหวัด รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ด้านดนตรีของดีบ้านฉันสุพรรณบุรีค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมนะครับโดยท่านผู้บริหารระดับสูงนะครับ ได้มอบให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับร่วมกับหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมทั้งสิบหน่วยในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้จัดพิธีไหว้ครูดนตรีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยได้ตั้งบทบาทของตัวเองนะครับภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานยุทธศาสตร์จังหวัดในการขับเคลื่อนเมืองสุพรรณบุรีสู่เมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านดนตรีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมมาสนับสนุนแนวความคิดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการที่จะผลักดันเมืองสุพรรณบุรีหรือจังหวัดสุพรรณบุรีให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีของยูเนสโกต่อไปนะครับ โดยนะครับหน้าที่หลักของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ในเรื่องพิธีการพิธีกรรมนะครับในเรื่องของการไหว้ครูเพราะวันนี้เนี่ยเป็นการไหว้ครูดนตรีนะครับ คำว่าไหว้ครูดนตรีเนี่ยทุกสาขานะครับดนตรีพื้นบ้านดนตรีไทยดนตรีสากลนะครับแม้กระทั่งดนตรียุคใหม่นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ของการไหว้ครูเนี่ยสามสี่ประการนะครับประการที่หนึ่งเนี่ยเป็นการรักษาและก็สืบสานเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับในศาสตร์และศิลป์หลายๆสาขาของประเทศไทยเราเนี่ยมีการไหว้ครูอย่างที่รับทราบกันอยู่นะครับในประการที่สองนะครับเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้แก่บุคลากรและก็แวดวงผู้เกี่ยวข้องในวงการดนตรีนะครับ ที่จะได้มีการประสิทธิ์ประสาทและก็รับความรู้จากคุณครูนะครับประการที่สามเป็นการระลึกถึงพระคุณครูพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเรามานะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของการไหว้ครูนะครับขณะเดียวกันเนี่ยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมองว่า จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีจุดแข็งในเรื่องของ มีส่วนราชการของกระทรวงวัฒนธรรมมากที่สุดนะครับจำนวนสิบหน่วยราชการอยู่ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงละครแห่งชาติที่เรายืนอยู่ก็ดีนะครับหรือว่าหอจดหมายเหตุวิไลนาฏศิลป์นะครับพิพิธภัณฑ์ชาวนาไทยนี้เป็นต้นนะครับสิบหน่วยราชการนี่คือประเด็นที่หนึ่งในประเด็นที่สองนะครับในเรื่องของความพร้อมทางด้านสถานที่ นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีมีความพร้อมในส่วนราชการของกระทรวงวัฒนธรรม เป็นจังหวัดเดียวกันกับที่สำนักงานปลัดกระทรวงได้มาจัดงานวิถีถิ่นวิถีไทยที่จังหวัดสุพรรณบุรี กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้รับมอบหมายให้ดำเนินการภารกิจนี้นะครับ จึงได้ดำเนินการที่นี่ร่วมกับทางวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีนะครับ ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีนะครับ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ ที่ได้ร่วมดำเนินการในครั้งนี้นะครับ โดยมีผู้เข้า ร่วมในการไหว้ครูครอบครูในจำนวนประมาณ ห้าร้อย คนนะครับ ขณะเดียวกันกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เชิญท่านประธานสภาวัฒนธรรมในเขตภาคกลางและก็ภาคตะวันออกจำนวน ยี่สิบสี่ จังหวัดนะครับ มาร่วมงานด้วยนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมสนับสนุนภารกิจ ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนหนึ่งนะครับ ในการที่จะผลักดันให้สุพรรณบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านดนตรีของยูเนสโกต่อไปครับ เป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของประเทศไทยเราด้วยนะครับ เป็นการเพิ่มทั้งคุณค่าทางสังคม แล้วก็เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่จังหวัดสุพรรณบุรีต่อไปในอนาคตครับ